สวัสดีวันลอยกระทงเจ้าทุกคน วันลอยกระทง เป็นพิธีอย่างหนึ่งที่มักจะทำกัน ในวันเพ็ญเดือน 12 หรือขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 อันเป็นวันพระจันทร์เต็มดวง และเป็นช่วงน้ำเต็มตลิ่ง หมู่เฮาลอยกระทงเพื่อขอขมาพระแม่คงคา เพื่อขอขอบคุณที่หื้อเฮาได้ใช้น้ำกิ๋นน้ำอาบในทุกๆวันเจ้า อันนี้ที่โรงเรียนของน้องแก้มหอม ก็จัดกิจกรรมวันลอยกระทงเหมือนกั๋นเจ้า น้องแก้มหอมได้ร่วมกิจกรรมหนูน้อยนางนพมาศตวยเจ้า เป็นก๋านเปิดประสบก๋ารณ์ใหม่ของน้องแก้มหอมเลยเจ้า สำหรับวันนี้น้องแก้มหอมขอตั๋วไปลอยกระทงก่อนนะเจ้า น้องแก้มหอมรักทุกคนมากๆ ขอกดไลค์หื้อน้องแก้มหอมตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า น้องแก้มหอมรักมากๆ เลย
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ